น้องพีหมดปากยังครับ พอเลยน้องพีมันโดนบอกแล้วเนี่ย เออ
ไอ้ พี่ธี
มันเป็นอะไรกันเนี่ยน้องพีมากิน จะให้หม่ามีป้อนไหมเนี่ยไม่งั้นหม่ามีให้คนอื่นป้อนแล้วนะ
สงสัยเราจะป้อนไม่ได้หรอกเดี๋ยวดูมัน
โอ๊ยน้องพี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวเท้ามันมาฟาดไอวานั่งดีๆค่ะเอาขาออกมา
อ่ะมา
เราบ้าแล้วเหรอ ชื่อเรา อืม อืม
ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับ
คำเล็กดีกว่าไหมคำเล็กหรือคำใหญ่ดีกว่า คำใหญ่เลยเหรอ
ถ้าอยากส่งได้เราส่งตอนนี้นะครับ
อายะ
น้องพีจะทำอะไร
น้องไม่เอาไม่เอาแบบนี้
ไม่เอา กินข้าวกินข้าวกินข้าวเราไม่หัวเราะลูกโอ้ย อะไรเนี่ย
น้องพ่อ
โอ้ย
พูดก็ไม่ฟังเรา
มีมีคนคอมเมนต์ว่าเด็กๆเลี้ยงง่ายจังเลย <laughs> ดูบริบทไหมเนี่ย น้องพี
น้องพีอยากจะออกไปนั่งตรงนู้นกับแบบนี้ไหม
ไปดูไหน
ไปตรงนู้นนะไหม
ไปดูไหน
อืม
ไปไหม
อะไรหนูจะเอาอะไรอ่ะ
ไปดูไหน
ไปไหมล่ะ
กินข้าวแล้วยัง เนี่ย
เอ๊ะ แบบนี้พาไปนั่งข้างนอกเลยนะ มากินข้าว น้องพี
พี ไปนั่งไปนั่งเรียบร้อยป่ะ
น้องพีมากินข้าว น้องพี
อ่ะ
น้องพี
ตอนนี้อยู่ช่วง Star Party นะครับไม่รู้จะทำอะไร เชียร์ดาวอย่างเดียว มีขึ้นขึ้นขึ้นอยู่แต่เหลืออีกสองนาที น้องพีครับ
ไปนั่งเลย